สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะเรามาทราบกันว่าคนอ้วนแบบไหนนะคะ ที่ควรทาน Kokando ค่ะนะคะ จริงๆแล้วนะคะ อาทิตย์นี้คนลดความอ้วนโทรมาเยอะมากมากๆเลยนะคะ วันนี้จะไขข้อสงสัยนะคะว่าคนอ้วนแบบไหนนะคะ ที่ควรทาน Kokando นะคะ แต่ Kokando ตัวนี้นะคะ ไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะคุณขอเช็คเสียงหน่อยค่ะ สักครู่นะคะ คุณขอเช็คเสียงสักครู่หนึ่งค่ะ สวัสดีช่วงบ่ายนะคะ อาทิตย์นี้คือขายดีมากนะคะ คนนี้ขอเช็คเสียงสักครู่หนึ่งค่ะ โอเค สวัสดีช่วงบ่าย คุณแชร์ที่เพจหน่อยนะคะ วันนี้ก็เอาใจคนที่ โอเค นะคะ เรามาทราบกันนะคะ สวัสดีคนที่ชมไลฟ์สดอยู่นะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่ Facebook นะคะ ทาง YouTube และทาง TikTok ค่ะนะคะ Kokando นะคะ แท้จริงแล้วนะคะ เป็นยาระบายนะคะ เป็นดีท็อกนะคะ เน้นเรื่องระบบขับถ่ายโดยตรงเลยนะคะตัวนี้นะคะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะคะ มันเป็นยาดีท็อกพวกสิ่งสกปรกที่หมักหมมในลำไส้ให้หมดไปนะคะ คนที่ธาตุแข็งนะคะ คนที่ไม่ได้ถ่ายนะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อ้วนนะคะ แต่คุณอยากมีตัวช่วยที่ดีอะตอบโจทย์คนอ้วนที่ เป็นโรคท้องผูกนะคะ คือว่าคุณกินเยอะใช่ไหมนะคะ แต่คุณไม่มีตัวช่วยในการระบายนะคะ ก็คือตัวนี้มันจะช่วยเรื่องขับถ่ายนะคะ ที่คุณไม่ได้ถ่ายเมื่อวานซืนนะคะ หรือมะรืนนะคะ พวกที่หมักหมมอะในลำไส้ให้หมดไปนะคะ แต่ตัวนี้ไม่เกี่ยวกับการลดน้ำหนัก นะคะ อาทิตย์นี้ลูกค้ามาถามเรื่องความอ้วนว่ากินแล้วลงกี่โล ตัวนี้เน้นพุงยุบนะคะ คือเขาจะดีท็อกอะ พวกอาหารที่คุณกินเมื่อวานน่ะให้ถ่ายหมดไปนะคะ ไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะ ตอบโจทย์คนลดความอ้วนที่ต้องการที่จะขับถ่ายนะคะ เพราะว่าแน่นจุกนะคะ กินมากนะคะ กินเยอะ ก็อยากมีตัวช่วยที่ว่ากินแล้วแบบดีท็อก ไปเลยนะคะ ก็ตัวนี้ตอบโจทย์ค่ะนะคะ อย่างที่ว่านะคะว่าคุณต้องทานผลไม้ด้วยนะคะ ออกกำลังกายด้วยนะคะ ดื่มน้ำตามเยอะนะคะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ นะคะ ฉะนั้นนะคะวันนี้ถ้าใครจะลดความอ้วนนะ ให้กินยาลดความอ้วนนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อ้วนแล้ว คุณรู้สึกว่าแน่นท้องนะคะ ฉันเป็นคนธาตุแข็งนะคะ กินพวกเนื้อสัตว์เยอะ กินพวกอาหารเยอะนะคะ แล้วคุณไม่ได้ขับถ่าย คุณรู้สึกว่าไม่สบายใจนะคะ เวลากินใหม่นะคะ การที่คุณสะสมนะคะ สะสมมากๆเลยว่า หมักหมมอะ เหมือนกินทับไปเรื่อยๆกินทับไปเรื่อยๆนะคะจะเกิดแก๊สในลำไส้แล้วเวลาคุณตดคุณจะเหม็นกลิ่นปากคุณจะมีกลิ่นนะคะถ้าคุณมีตัวช่วยตัวนี้คือจะช่วยเรื่องของขับถ่ายโดยตรงนะคะไม่เกี่ยวกับว่าลงกี่โลเกี่ยวกับว่าพุงอ่ะ ของที่คุณกินไปเมื่อวานในท้องอ่ะจะระบายออกหมดไปนะคะเวลาที่ทานใหม่คุณจะสบายใจพุงยุบนะคะตัวนี้โอเคไหม นะคะตอนนี้นะคะเหลือแค่8กล่องสุดท้ายนะคะแล้วก็ของรอนานเลยนะคะไม่แน่ใจว่ามาเมื่อไหร่นะคะ ใครจะ CF ก็ F มานะคะเพียงคุณสแกนบาร์โค้ดมานะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะว่า Kokando นะคะตอบโจทย์เรื่องปัญหาท้องผูกเรื้อรังนะคะคนอ้วนที่มีปัญหาเรื่องขับถ่ายถ่ายยากตัวนี้ตอบโจทย์ค่ะนะคะคนที่ไม่ได้ถ่าย3วัน4วันอาทิตย์นึงไม่ได้ถ่าย อาทิตย์หนึ่งต้องถ่าย 3-4 ครั้งนี่คือปกตินะถ้า4วันขึ้นไปคุณไม่ได้ถ่ายนี่คือเรียกว่าผิดปกตินะคะแล้วถ้าคุณไม่ทานแล้วเป็นยังไงนะคะเกิดการหมักหมมในลำไส้นะคะเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งนะคะเสี่ยงต่อการ เขาเรียกว่ามีสารตกค้าง ที่คุณกินมานะคะถ้าเราระบายออกไปอ่ะขับของเสียออกไปอ่ะผิวพรรณจะสดใสนะคะหน้าตาจะเปล่งปลั่งนะคะตัวนี้นะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ท้องผูกนะคะจำเป็นต้องมีค่ะนะคะแต่ถ้าน้องๆนะคะอายุต่ำกว่า15ปีเรียกไม่แนะนำให้กินนะ ให้กินพวกผักผลไม้น้ำลูกพรุนนะคะเมล็ดเจียนะคะพวก ผลไม้ต่างๆนะคะ ผักลวกนะคะช่วยขับถ่ายง่ายยิ่งขึ้นนะคะกินน้ำ 7-8 แก้วต่อวันนะคะส่วนตัวนี้จะเป็นแผนสุดท้ายนะคะ แผนสุดท้ายสำหรับคนที่ไม่ได้ถ่าย คลี่กิน2ตัวนี้บ่อย เนี่ย อาวาลินนะคะอาวาลินคือตัวนี้ ตัวนี้ลดจุกนะคะจุกแน่น คือพอไม่ได้ถ่ายแล้วมันจะมีลมในท้องอ่ะท้องจะอืดแน่นท้องจุกนะคะฉันก็จะกินอาวาลินนะคะ แต่ตัวนี้คลี่กิน3วันครั้งนะคะกินให้ขับถ่าย นะคะ กินให้ขับถ่ายแผงหนึ่งจะมี50เม็ดนะคะแล้วก็กล่องหนึ่งจะมี400เม็ดนะคะกล่องหนึ่งทานได้เป็นปีเลยนะคะทานได้ครอบครัวเลยนะคะแล้วก็เอาสิ่งสกปรกที่หมักหมมในลำไส้ของคุณน่ะให้หมดไปภายในวันนั้นเลยนะคะดีต่อใจมากๆเลยนะคะคนท้องผูกจำเป็นต้องมีค่ะนะคะ คนอ้วนนะคะถ้าต้องการระบายนะคะ แล้วคุณจะกินใหม่ได้แบบสบายใจอ่ะก็ตัวว่าตัวนี้ตอบโจทย์ค่ะนะคะเนี่ย คนอ้วนที่ทานเยอะทานพวกเนื้อสัตว์เยอะทานพวก ของจุกจิกเยอะนะคะและคุณต้องการตัวระบายก็แนะนำว่าตัวนี้ตอบโจทย์ค่ะสวัสดีคนชมไลฟ์สดอยู่นะคะขอบคุณค่ะนะคะ อ่ะโอเคใครสนใจก็สามารถสแกนบาร์โค้ดไปได้นะคะตอนนี้เหลือแค่8กล่องสุดท้ายนะคะย้ำอีกครั้งว่าตัวนี้ไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะแต่เป็นยาระบายชั้นดีค่ะนะคะต้องมีติดบ้านค่ะแล้วเจอกันไลฟ์สดหน้าสวัสดีค่ะ